สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่น้องก็จะมาตอบคำถามนะคะ อย่างหัวข้อเรื่องเลยค่ะว่า แม่น้องเจอคอมเมนต์แบบนี้ แม่น้องไปต่อไม่เป็นเลยค่ะทุกคน คอมเมนต์อะไรใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่า คลิปที่ผ่านมาค่ะ ที่แม่น้องทำคลิปที่แบบว่ามีคนถามแม่น้องมานะคะว่าแม่น้องเนี่ย ถ้าเกิดสามีชาวสวีเดนเสียชีวิตอ่ะ ภรรยาจะได้เงินแม่ม่ายไหม ดังนั้นแม่น้องก็เลยมาทำคลิปตอบค่ะ ก็คือคำตอบจริงๆ ถ้าเราตอบจริงๆ ก็คือว่าได้กับไม่ได้แค่นั้นใช่ไหมคะ แต่แม่น้องก็ไปสอบถามหาความรู้ค่ะ จากพี่คนไทยนะคะ ที่สามีพี่เขาเพิ่งเสียชีวิตไปค่ะ และพี่เขาก็ให้คำตอบแม่น้องมานะคะว่าได้แค่เพียง1ปีค่ะ สำหรับคนที่แบบว่าอยู่สวีเดนค่ะ ที่สามีเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ถึงจะรู้ ข้อมูลลึกๆจริงๆค่ะ และถ้าเกิดสมมุติว่าแม่น้องอธิบายไปลึกมากกว่านั้นอ่ะ แม่น้องก็กลัวว่าจะอธิบายผิดไงคะ ดังนั้น FC ถามแม่น้องมาแค่เรื่องเงินแม่ม่าย แม่น้องก็ตอบแค่ว่าได้แค่นั้นล่ะค่ะ แล้วก็แบบเหมือนว่า คอมเมนต์บอกว่าเหมือนสปอยชีวิตตัวเองเลย เนื้อหาแบบ มีไม่เยอะเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเนื้อหาแม่น้องก็ตอบไปแล้วว่ามันได้ใช่ไหมคะ ซึ่งแม่น้องก็ไม่รู้ว่าแม่น้องจะอธิบายลึกไปยังไง เพราะว่าแม่น้องเองก็ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้น มันก็อธิบายยากเหมือนกันค่ะทุกคน ถ้าคนที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะ จะเข้าใจค่ะว่าเงินที่ได้หลังจากที่สามีเสียชีวิตไปค่ะ มันมีหลายตัวแล้วมันก็แล้วแต่เคส แล้วแต่กรณี แล้วแต่ละบุคคล แล้วแต่อายุของสามี แล้วแต่นู่นนี่นั่น แล้วแต่เงินเก็บเงินฝากเงินเกษียณของเขา แล้วแต่ฐานเงินเดือนของเขาของแต่ละคน ซึ่งมันแตกต่างกันค่ะ จะให้แม่น้องไปนั่งอธิบายแบบนั้น แม่น้องก็อธิบายไม่ได้ค่ะ แม่น้องถามว่าแม่น้องฟังมา แม่น้องเข้าใจในรูปแบบที่แม่น้องเข้าใจ แต่ด้วยความที่ว่าแม่น้องจะมานั่งอธิบายแบบอย่างนั้นอ่ะ แม่น้องเป็นคนอธิบาย ไม่เก่งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาออกมาอธิบายยังไงไงคะ ดังนั้นแม่น้องก็เลยไม่อยากจะพูดมาก กลัวว่าสมมุติว่าเราเผยแพร่ออกไปแล้วเราพูดออกไปแล้วมันไม่ถูกต้องทั้งหมด มันจะกลายเป็นดราม่าหรือว่ากลายเป็นคนที่เขารู้จริงๆอ่ะ เขาจะมองแม่น้องว่าความรู้แค่หางอึ่งแล้วเอามาแบบ มาพูดให้ความรู้คนแบบนี้ เดี๋ยวคนก็จะฟังเข้าใจผิดใช่ไหมคะ ดังนั้นแม่น้องก็เลยจะอธิบายแค่ในส่วนที่แม่น้องเข้าใจพออะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอีกอย่างนะคะที่บอกว่าเหมือนสปอยชีวิตตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าดูจริงๆแล้วนะคะ ก็คือช่องเนี้ยค่ะ เป็นช่องของแม่น้อง ซึ่งแม่น้องเปิดมาเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเมียฝรั่งคนหนึ่งที่มีลูกติดตาม มาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ ดังนั้นจะให้แม่น้องไปนั่งเล่าเรื่องราวชีวิตของคนอื่นอ่ะ แม่น้องก็ไม่รู้ว่าจะไป บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของคนอื่นยังไงค่ะ เพราะว่า เนาะแม่น้องก็มองว่าทุกๆช่องทุกๆแบบที่เขาทำอ่ะ ทุกคนมันก็ถ่ายทอดชีวิตของตัวเองทั้งนั้น และอีกอย่างถ้าให้เราไปสปอยชีวิตของคนอื่น เราก็ไม่รู้ว่าจะสปอยยังไงค่ะทุกคน และอีกอย่างแม่น้องไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคะ แม่น้องรู้ว่าคนเราอ่ะชอบเสพชอบดูแบบว่าเหมือนเรื่องราวชีวิตที่เป็นดราม่า เรื่องราวชีวิตที่โศกเศร้าผัวเมียตบตีกัน ผัวเมียร้างราเอยแบบฝรั่งไม่ดีเอยนั่งนินทาสามีเอยคือแม่น้องรู้ว่าคนชอบดูแบบนั้น แต่การตลาดของแม่น้องมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แม่น้องก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดยังไง คือชีวิตครอบครัวแม่น้องมันไม่ใช่แบบนั้นอะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดจะให้แม่น้องไปนั่งเล่าชีวิตของคนอื่นที่เคยได้ยินมา แม่น้องก็รู้สึกเหมือนมันไม่แฟร์สำหรับเจ้าของเรื่องอะค่ะ เหมือนเราไปตอกย้ำชีวิตของเขาอะ อันนี้คือแค่ในมุมมองของแม่น้องเองนะคะ ถ้าเกิดเราคิดถึงใจเขาใจเราอะถ้าเกิดเราเอาเรื่องเขามาเล่าอะแล้วทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนเราหรือว่าคนที่เรารู้จักเราเอาเรื่องของเขามาเล่าแล้วเขามาฟังอะแล้วเขาจะสะเทือนจิตใจขนาดไหนใช่ไหมคะ ให้ลองคิดถึงใจเราว่าถ้าเกิดเราเล่าเรื่องใดเรื่องนึงที่สะเทือนจิตใจเราหรือเป็นปมด้อยของเราอ่ะให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักอ่ะนำไปเล่าต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกยังไงนี่แหละค่ะ และอีกอย่างแม่น้องก็รู้สึกงงมากเลยคือแบบว่า คือเราทำช่องของเราถ่ายทอดชีวิตครอบครัวเราเราอยู่กับสามีอะค่ะ อยู่สวีเดนแม่น้องก็ไม่ได้แบบไปใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนคนอื่นๆ ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนญาติพี่น้องไม่มี ดังนั้นแม่น้องก็อยู่แต่กับสามีกับลูก ดังนั้นการแชร์เรื่องราวการพูดคุยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวครอบครัวของแม่น้องเองค่ะ แม่น้องก็มองว่าแม่น้องก็โอเค คนเรามันมีความเห็นต่าง แต่ถามว่าแม่น้องก็แชร์ในมุมในส่วนของแม่น้องเอง แม่น้องก็อธิบายให้ฟังว่าแบบ เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่า สามีเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าเกิดสามีเสียชีวิตเราจะได้อะไรยังไงถ้าเกิดมีวิธีการพูดกับสามียังไง เวลาเราจะถามเขาว่าแบบ คุณมีอะไรให้ฉันไหมถ้าคุณเสียชีวิตไป มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ผัวเมียเราจะถามกันพูดคุยกันใช่ไหมคะ มันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะมาซอกแซกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะทุกคน ดังนั้นคือแม่น้องก็ไม่อยากให้มองนะคะ ว่าเป็นการสปอยเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ ก็สปอยจริงๆ เพราะมันช่องของเรา เราก็จะไปสปอยชีวิตคนอื่นได้ไงคะ ในเมื่อเราไม่รู้ว่าชีวิตของคนอื่นเป็นยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ และอีกอย่างค่ะ โอเค แม่น้องเข้าใจความรู้สึกว่าตอนที่แม่น้องเป็นเมียฝรั่งใหม่ๆ แม่น้องก็อยากรู้เรื่องราวแบบนี้เหมือนกัน แม่น้องก็เสาะหา ซึ่งก็ไม่ต่างจากคนที่คอมเมนต์ถามแม่น้องมานะคะ แต่พอเรามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วค่ะทุกคน การทำคลิปที่บอกว่าพินัยกรรมเวลาสามีเสียชีวิตจะได้นู่นได้นี่อะค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า มันเจ็บอยู่ข้างในค่ะ มันถ่ายทอดออกมาแบบ เต็มร้อยไม่ได้ เพราะว่า ตอนแรกๆอะมันถ่ายออกมาได้นะคะ ถ่ายทอดออกมาได้ แต่พอเราอยู่ด้วยกันไปนานๆ ความรักความผูกพันมันมีให้ต่อกันค่ะทุกคน สิ่งที่เราอยากได้อะคืออยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆ แล้วไม่อยากให้เขาเสียชีวิตไปจากเรา ถ้าเลือกได้สิ่งแม่น้องเลือกอะแม่น้องอยากไปก่อนป๊าป๊าค่ะ เพราะว่า แม่น้องรู้ แล้วก็แม่น้องเห็นชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆที่แม่น้องรู้จักและใครหลายๆคนนะคะที่สามีเสียชีวิตแล้วค่ะ มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่มีความสุข ถึงแม้เขาจะได้เงินในส่วนนั้นก็จริง แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าเงินก้อนนั้นอะถ้าเกิดเราเจอครอบครัวสามีดีเราก็ได้ง่าย ถ้าเกิดเราเจอครอบครัวสามีลูกเต้าเขาไม่ดีเราก็ได้ยาก มันต้องต่อสู้ โทษทีค่ะ มันต้องต่อสู้ขึ้นโรงขึ้นศาลกันฟ้องร้องกันกว่าจะได้มาไหนจะต้องเสียใจเรื่องสามีเสียชีวิต ไหนจะต้องมาเจอมรสุมชีวิตกับครอบครัวของสามีอีก ถ้าเจอลูกเขาไม่ดีญาติพี่น้องเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นมันเป็นอะไรที่สะเทือนจิตใจมากๆ ทำไมแม่น้องถึงอยากจะนำมาเล่านำมาแชร์ให้ฟังว่าแบบ เนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นเป็นรูปธรรมอ่ะก็คือเงินของเรา การที่เราทำงานหาเงินเก็บเองของเราอ่ะมันเป็นนามธรรม แต่อย่างของสามีอ่ะมันเป็นแค่นามธรรม เราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีจริงอยู่ไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเสียชีวิตไป ถ้าเกิดเขาทำพินัยกรรมหรือทุกอย่างมันเขาทำให้เราง่ายเราก็ได้ง่าย ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำไว้แต่ลูกเขาไม่ดีอ่ะ เขาไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเขามาฟ้องร้องอะไรเงี้ยมันก็ยุ่งยาก เนี่ยแหละค่ะมันเป็นอะไรที่แบบแม่น้องถึงอยากจะเล่าอยากจะแชร์ให้ฟังว่าแบบให้เราโฟกัสที่ตัวเราเป็นหลักในตอนช่วงที่เรากำลังมีแรง เรี่ยวแรงหาทำงานให้เราหาเงินเก็บเงินเองเป็นของเราเป็นของตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอีกอย่างพี่ที่น้องรู้จักนะคะที่สามีเขาเสียชีวิตไปเขาก็เล่าเขาก็แชร์ให้ฟังนะคะว่าน้องเนี่ยเตรียมความพร้อมเลยนะให้ป๋าทำทุกอย่างให้เรียบร้อย อย่างเจอกรณีของพี่เนี่ยเจอลูกเขาไม่ดีเขาก็ทำให้เรายุ่งยากหมดทุกอย่าง แม้แต่ทรัพย์สินอยู่ทางเมืองไทยอ่ะเจอทนายที่ไม่ดีอ่ะค่ะ เจอทนายของลูกเขาที่ไม่ดีเขาไป เสาะหาสืบหารู้หมดเลยว่าที่บ้านที่เมืองไทยมีอะไรเงินในบัญชีไทยมีเท่าไหร่มันจะมารวมกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะทำไมถึง ถึงแม่น้องถึงอยากจะเล่าถึงอยากจะแนะนำในรูปแบบนี้มากกว่า ดีกว่าจะมาโฟกัสแค่ว่า ถ้าตายแล้วจะได้แบบนู้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าเกิดสามีเราทำไว้ให้เรา ยังไงเราก็ได้ค่ะ ถ้าเขาตายปุ๊บเรารู้แน่นอนค่ะ เราไม่ต้องกังวลค่ะทุกคน ถ้าสามีเราตายเรารู้แน่นอนได้ไม่ได้ก็ตอนผัวตายแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ต่อให้คนอื่นมาบอกว่าได้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดในกรณีเคสของเราสามีเราเสียชีวิตไปแล้ว เผื่อไม่เหมือนของคนอื่น เดี๋ยวก็จะหาว่าการแชร์ออกมาแบบนี้ พูดไม่จริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละเคสมันก็ได้ไม่เหมือนกันค่ะทุกคน แม้แต่แม่น้องนั่งคุยกับป๊าป๊าเองป๊าป๊าอธิบายให้ฟังแม่น้องก็ยังงงเลยนะคะ มันซับซ้อนมันแบบว่ามันหลายขั้นตอนเกี่ยวกับการที่ เมียไทยจะได้รับมรดกสามีจะได้รับแบบว่าเงินเกษียณเงินนู่นเงินนี่ของสามีเงินบำนาญเงินบำเหน็จอะไรอย่างเงี้ยคือมันหลายขั้นตอนมันซับซ้อนแล้วทีนี้สามีของแต่ละคนก็มีเงินไม่เหมือนกันมีไม่เท่ากันและอายุการตายของสามี ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันมันเลยอธิบายยากค่ะทุกคน ดังนั้นแม่น้องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าคนที่เข้ามารับชมคลิปของแม่น้องแล้วไม่ชอบที่เห็นแม่น้องสปอยชีวิตของแม่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่น้องก็ต้องขอโทษมากๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะแม่น้องก็ชอบอะไรที่มันเป็น negative เป็น positive มากกว่า negative ค่ะมากชอบอะไรที่มันเป็นบวกเพราะแม่น้องมองว่าถ้าชีวิตเราอยู่แต่กับดราม่าอยู่แต่กับอะไรโศกๆเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราไม่สดชื่นค่ะทุกคนให้เราโฟกัสอะไรที่มันสนุกสนานดีกว่าเฮฮามากกว่านะคะ อย่างมันจะได้ทำให้เรามีชีวิตที่สดชื่นค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย